สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิธร สีเผือก เลขที่ สิบเจ็ด วันนี้จะมาลง Windows สิบ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเริ่มจากอันนี้ค่ะ แล้วก็กดอันนี้ แล้วก็เริ่มอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็เราก็ปิดมันไปเลยค่ะ แล้วก็มากดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเราก็ปิดไปเลยค่ะ แล้วก็ yes ต่อไปนะคะก็จะมาถอดสายแลน สายแลนจะเป็นตัวสายสีขาวค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเสียบแฟลชไดรฟ์ต่อไปนะคะ กดตรงนี้ แล้วก็กด Restart ค่ะ แล้วเราก็จะมากด เอฟ สิบสอง จนเครื่องติดนะคะ แล้วก็กด Enter ต่อไปนะคะเราก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็รอ ครีม อันนี้ต้องหาเป็นภาษาไทยหรือว่าอะไรวะ ไทยปะ
ไทยไทย
อันไหนอะ
ไทยไหมเนี่ย หรือว่าอยู่ไม่แน่ใจว่าอันนี้
ยู เอส ปะ อันนี้ถูกแล้วเนี่ย แล้วก็ถูก เน็ต
เฮ้ยคีย์บอร์ดไทย
กลับยังไงวะ
คีย์บอร์ดไทยแลนด์สอง
กลับ ยังไงอะ
ทำไม่เป็นมือไหม ช่างมันว่ากูแค่แปลภาษา ไม่มันเป็นอัน
อะไรต่อนะ ครีม ใกล้เสร็จแล้วเร็วๆสิบ
สิบ Pro ไหม
Pro ใช่เออสิบ Pro ที่เพื่อนบอกกดตรงนี้แล้วก็เน็ก ต่อไปนะคะก็จะ ครีมครีมมาเร็วๆเนี่ย
Back back back
อันไหนอันไหนอันไหน กูไม่มีไอ้ให้ดู
Custom ไหม
อันนี้อ่ะ เออ
Delete delete
delete delete กินยังไงวะ แล้วเราก็มา delete ครีม delete เสร็จแล้วต่อไปอะไรนะเนทไหม ปูนอย่าพึ่งดิ เออโหลดถูกแล้วเออรอโหลด
ไอ้เหี้ยรอนาน
ใช่ ไม่ ไปกดค้างไว้ ปิดตัวปิดตัว ค้าง เออ แล้วก็พอหน้าจอ L อะไรสักอย่างขึ้นมึงกด เอฟ สิบสอง ค้างไว้เลยกดเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นเนี่ย อืม เอากด เอฟ สิบสองเลยเดี๋ยวก่อนที่ เอาเร็วก่อนจะเรียก
ไม่
ตาย ที่มึงก็กดแบบนั้นนะกูกดปิด แล้วมึงก็กด เอฟ สิบสอง แบบนี้เหรอ ทำไมมันต้องลงอันสามนะไม่ใช่อันสองต้องลงมาอันหนึงอ่ะแล้วก็กด enter ต้องทำอันสามนะ เลื่อนลงมาแล้วก็กด enter แป๊บหนึ่งเกือบจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเก้าแปดแล้วอ่าเสร็จแล้วหนึ่ง ครีม แล้วเนี่ย
หอบกันไกด์ไง
มาถึงเนี้ยแล้วทำไงต่อ มันมันมันโหลดเต็มร้อยนะหรือต้องรอให้เขียวๆโหลดก่อน อ๋อเออถูกแล้วมาถูกทางแล้ว
ใครขายอะไรเหรอ มุดขายถั่ว ช่วยด้วยทุกคน คิม
เลื่อนเลื่อนลงมาอันนึงอ่ะ ไอ้เหี้ย
ทำ เราต้อง ทำให้หน้าจออ่ะ เออมีอุปกรณ์พร้อมใช้ ที่แปลภาษา โดทำใหม่นะ เลือกใหม่ ไม่ไม่ต้องใหม่ ทำตอนเปลี่ยนที่แล้ว เราต้องทำใหม่ มึงต้องทำใหม่ เปลี่ยน enter นะ อย่ารอนานมากเลยนะ กูรู้แล้วว่ามึงร้อนมึงไม่อยากไปไหน กูรู้กูเข้าใจเลย โอเค ไปกินข้าวกันมา ทำเรื่องที่เออ F F F หนึ่ง F หนึ่งกับ E N S กดพร้อมกัน จ้าเย็ดจ้า จ้าจ้าเย็ดจ้า จ้าจ้า ผมจากนั้นเนี่ยสิ อุ้ยเยี่ยม เนี่ย เนี่ยปิดค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวถอดสายแลนให้ค่ะ
เออตอนเนี้ยมึงรอนานมาก
แล้วมึงไป ออกไปนี่มึงสีฟ้าอย่างเดียวแล้วแกก็ใส่หน้าจอสีฟ้าไปสักสิบวิสิบวิยี่สิบวิ แล้วก็
ทำให้นานๆไว้
แล้วก็เอาไปตัดต่อเอา แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นไอ้นี่ให้ ว่าจะให้เลือกอะไร ที่บอกแกที่บอกว่า
แล้วก็กด yes ใช่ไหม
แล้วก็
อ่าฮะแล้วไงต่อ
อันนี้นะเทพูด
โจ๊ก
ยู เอส ตัวเดียว
yes แล้วก็ yes
ใช่แล้วก็แย่ มึงปิดไอ้นี่เลย
โจ๊ก
แล้วก็ กดไม่กดอีกอันนึง
อันไหนอันนี้เหรอ
เฮ้ยแป๊บ
เอ
ใช่ปะ
เออันเนี้ย
กดไทย กดไทย add layer อ่ะ add แล้วก็กดไทย
กดไหน
กดไทยนะ
โอ้ไทยไหมเมื่อกี้มันม้วนเลิกไอข่าว
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหม
อันนี้อันอันอันนี้มันอยู่ไทยแล้ว
มามึง นี่มึงตัว C ค่ะตัว
โอ้
T ค่ะใช่กดไทยเลย
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคเลยเนาะ
มีไทยไหมนี่ไทยไปไหน
มือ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 
เอาใหม่ นี่ก็ไทยไทยแลนด์ yes sir ยู เอส ค่ะ
อ่ะโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
ใช่ค่ะอันแรกค่ะ
เออเออนั่นแหละ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แล้วก็ไทยไทยไทย ตัวที T H A I โจ๊ก
แป๊บนึง หนึ่ง
I don't have ไหม
หนึ่งหนึ่งสองสาม โอเค
โจ๊ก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 
แป๊บนึงนะปังแม่งตั้งโลกเลย
เอ๊ะ
ใช่กดตัวนั้นใช่อันนี้ แล้วก็กดอันนี้อีกทีนึง
นี่เหรอ
ใช่
ไทยใช่ไหม
ใช่ ใช่ไทยแล้วก็กด next แล้วก็กดอันนั้นแหละ
เออเออ
ใช่ แล้วก็กดซ้ายมือสุดล่างสุดซ้ายมือล่างสุด
นี่เหรอ
I don't have ไม่ ของแกกดอันนั้นเลย ใช่กดล่างสุดพอ
สายแลน
ขอ
อันนี้เหรอ
ใช่กดขวามือเราใช่กดซ้ายมือแล้วก็กดซ้ายมืออีกรอบนึง อ่ะแล้วมันก็จะขึ้นอันนี้ให้ เหมือนนี้แหละ
วิดีโอแบบไม่มีเสียงได้ปะ ยาวเลยค่ะนี่
ได้ได้
เออแบบไม่ขี้เกียจเอาเสียง
แบบไอ้นี่ก็ได้
ยาวไปเลยอะถ่ายดิ
มี มียี่ห้อเด็กมัน
เออ
จะได้ดูไม่เลี่ยน
เออเอง เออเองดัดฟันแรกๆเองมันเหมือนโจ๊กเลย
ถอดแมสตลอดยี่สิบสี่แบบนั้นเหรอ
ใช่
แล้วยิ้มบ้าแล้วเดี๋ยวนี้นะถ่ายถ่าย
เดี๋ยวนี้เขา
ลง story ยิ้ม
จริงเหรอ
เห็น TikTok เขายัง
ทุกอย่างคือต้องเห็นฟัน
เดี๋ยวฉันให้ดู
ก็ดัดแต่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
อุ้ยวันนี้ทาปากสีส้ม
ใช่ ความจริงดัดข้างล่าง
ไม่มันบอกว่าเดือนหน้าได้ใส่ด้านล่างไอเดียวถาม
อ๋อทำไมมันไม่ใส่
โจ๊ก
ของกูใส่ทีเดียวเดี๋ยวมีทางบอก
กดแอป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 
หมดไปหรอ
อืม
โจ๊กมันมา
โจ๊ก
เอาแค่นี้ก่อน
โอเค
รอรอเพื่อนก่อน ให้กดตรงนี้นะ
อืม
แล้วก็ กดที่ Timo แล้วก็กดนี้ แล้วพอทีนี้เสร็จให้ติ๊กทั้งหมด ติ๊กทั้งหมด แล้วก็กด apply โอเคเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้จะมี แล้วก็กดเอ้ยไม่เปลี่ยนภาษากดตรงนี้ English แล้วก็ language ไปตรงที่แป้นพิมพ์ ไปที่ input แล้วก็ change แล้วก็กดตัวหนอน แล้วกดโอเค apply โอเคแล้วก็ออกแล้วก็กดเข้าไปใหม่ กด data name ตรงนี้อีกรอบนึงแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นไทย
แบบไอ้นี่บอกไม่รู้ เพื่อนบอกว่าวันนั้น
อ่ะ แล้วก็ เสร็จแล้วเรียบร้อย ไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่ามีไดซีแล้วใช่ไหม มันก็ต้องมีไดดี